ที่ร้องขอใจเธอและเบอร์โทรใช่ไหม
ไม่ใช่คนละคนกัน นะฮะแล้วก็คุณน้ำใน AF11 อีกคนนึงครับ นี่ ผมเห็นป้ายคุณน้ำขึ้นมาแล้ว เราขอเลยครับเชิญพบกับนะฮะศิลปิน AF ครับคุณน้ำ AF11
สวัสดีค่ะ ไม่สน ไม่เท่าไร จะห่างสักพักแล้วเลิกกันไปเลยก็ได้ ยังมีที่อื่นให้ยืนมากมาย เจ็บหน่อยเดียวมันก็หายช่าง
แต่เมื่อวานอ่ะใส่เกงขาสั้น
ทุกทุก ที่พูด
แต่ไม่ได้ขาเล็กอ่ะ
ไม่แค่ฉันนะก็คิดว่าใจเป็นของฉันแต่พอเริ่มฟัง ใจก็เริ่มสั่น ค่อยๆฟ้องว่ามันเป็นของเธอ ยอดเลย เก่งไปอย่างนั้นแต่แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ทางดูฉันเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า ที่ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหม ที่พูดไปไม่ดี ขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป เพราะหัวใจอยู่ที่ เธอ ความเหงา นั้นฟ้องว่า จะพูดอะไรต้องคิดว่าทำได้ไหม จะเพิ่งจะรู้ตัวเธอคือหัวใจ และความรู้สึกเธอมีไว้ให้ดูแล ยิ่งฉันเดินไปไกลเธอก้าวหนึ่ง ยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงจากใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแพ้ แพ้แล้วเห็นไหม เห็นใจฉันเธอดีกันนะ เป็นไปอย่างนั้น แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล จะโชว์เอ๋อทำไมฮะ ไม่ได้ยินเลยอ่ะ ที่ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนนะ ใจ อภัยได้ไหม ที่พูดไปไม่ดี ขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไปเพราะหัวใจอยู่ที่เธอ ชอบท่อนนี้มากอ่ะดัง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  ยิ่งฉันเดินไปไกลเธอก้าวหนึ่งยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงจากใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่ แพ้แล้วเห็นไหม เห็นใจฉันเธอดีกันนะ น่ารักมาก เก่งไปอย่างนั้นแต่แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ทางดูชักเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า ที่ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหม ที่พูดไปไม่ดี ขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป เพราะหัวใจอยู่ที่เธอ ปรบมือ สุดยอดมากเลยนะคะ ขอโทษจิเหมือนแบบว่าร่างกายยังไม่ค่อยตื่นตัวเลยอ่ะขอเสียงอีกรอบหนึ่งมา แหม หน้าแดงตั้งแต่เมื่อวานยันวันนี้เลยนะคะ เมื่อวานก็มีอีเวนต์เล็กๆน้อยๆหนูก็มีอีเวนต์แฟนคลับหนูก็มีอีเวนต์ ไปฉลองกับเพื่อนๆมาเมื่อวานเป็นยังไงคะแล้ววันนี้มีใครได้บริจาคโลหิตบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยแฟนคลับหนูเนี่ยเป็นคนใจบุญล้วนๆเลยนะคะเขาอยากบริจาคโลหิตมาก ช่างมันเนาะ เอาเป็นว่าคราวหน้าเนี่ยหนูจะบริจาคยกเซตเลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยหนูว่าหนูจะบริจาคแต่ว่าเราต้องรอดูว่าเมื่อคืนเนี่ยหนูนอนพอไหมเนื่องจากพินอคคิโอทำพิษ เอาเป็นว่าถ้าใครเนี่ยเป็นได้ดูใน Facebook หนูตั้งแต่เด็กๆนะคะเพราะว่าเราเนี่ยฝันว่าอยากจะบริจาคเลือดมานานมากแล้วตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าเหมือนเราแค่ไปนั่งให้เขาจิ้มเข็มเองแต่เราสามารถช่วยชีวิตใครได้หลายๆคนเลยก็พออายุครบ17 ปีปุ๊บตามได้เลยเราก็ชวนกันเพื่อนๆกันไป10 กว่าคนแล้วก็ไปบริจาค10 กว่าคนค่ะบริจาคได้3 คนค่ะมันไม่มีใครนอนพอกันเลยสักคนเอาเป็นว่าถ้าใครเนี่ยจะมาบริจ เลือดเนี่ยต้องพักผ่อนให้เพียงพอแล้วกินอาหารที่มีประโยชน์ด้วยโอเคนะคะ